สวัสดีครับนะครับทุกคนนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นะฮะสยามพาร์คซิตี้นะฮะเรามาย้อนวันวัยนะไม่ต้องถามผมมากับน้องนะครับ ไม่ใช่แฟนนะผมโสดนะฮะแน่ใจนะวันนี้เรามาเล่นน้ำกันใช่ไหมครับแขกรับเชิญของเรา
ค่ะใช่แล้ว
แต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะมาเล่นในนี้กันก่อนครับ
ไวกิ้งนะคะใช่ไหม
วัยวุฒินะฮะเราจะรู้ว่าประพัฒน์จะอ้วกไหมเราท้ากันแล้วเราท้าทายกันแล้วว่าเราจะปล่อยมือกันนะครับ
เหรอ
ใช่แต่มันขึ้นตรงไหนนะเราไปดูกันดีกว่า เฮ้เฮ้ นะฮะตอนนี้ ก็ซ้อมๆอ่ะนะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ฉันยืนยันขอร้องอ่อนวอนที่อยากไปทิ้งตัวลงคุกเข่าก่อน พอดก่อนพอดกัน